แห่แท็กเก้าสุภัสราหลังเกรทแคปชั่นเหมือนอยากบอกความในใจดีกรีความจิ้นความลุ้นมีมาไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคู่ล่าสุดของวงการอย่างเกรทวรินทร์และเก้าสุภัสราหลังสาวเก้าออกมายอมรับว่ากลับมาใช้สถานะโสด on sale อีกครั้งพี่เกรทของแฟนๆก็คล้ายจะเดินหน้าหยอดให้เขินแทนกันรัวๆโดยเฉพาะการโต้ตอบกันไปมาในคอมเมนต์ ไอ จี ที่อ่านแล้วก็ฟินตัวแตกแทนล่าสุดพี่เกรทก็เอาอีกแล้วลงภาพหล่อบทตลกเซลฟี่ใส่แว่นดำสองชั้นและแคปชั่นสุดอ่อยว่ามองตาก็รู้เจ้าชู้ที่ไหนใครอยากจะส่งสารไปถึงใครบางคนหรือเปล่าและก็ไม่ต้องลุ้นนานเพราะเหล่าพ่อยกแม่ยกเปอร์ชักใบเรือชิวอาสาแท็กไปให้ที่ไอจีน้องเก้าแล้วอย่างเรียบร้อยตอนนี้ก็รอสาวเจ้าจะเข้ามาตอบแซวอะไรกลับให้มันหนุบหนึบหัวใจเล่นอีกหรือเปล่าขอขอบคุณภาพเกรท underscore ลายสิบเก้าสุภัสราภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ